สวัสดีครับผมต้นนะครับอยู่กับผมที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพ ศูนย์จำหน่ายรถยูสคาร์เกรด A นะฮะที่ดีที่สุดและใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรี วันนี้มี Toyota Fortuner นะครับปี สองพันสิบสาม ปรับสภาพให้เรียบร้อยนะฮะขัดสีฉวีวรรณนะฮะใหม่กริบเลยอีกหนึ่งคันทะเบียน สี่สี่เจ็ดแปด นะฮะเป็นรุ่นโมเดล สามจุดศูนย์ วี ขับเคลื่อนสองล้อปี สิบสาม กับราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถครอบครัวที่น่าใช้งานมากๆเลยนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลเดิมๆนะครับผมสภาพเดิมๆพร้อมใช้งานเลย คันนี้เป็นสีบรอนทองนะฮะ สีบรอนทอง หรือว่าที่เราเรียกกันว่าโฉมหน้าแชมป์นั่นเองนะฮะ คันนี้สภาพสวยมากๆเลย นี่คือรถที่ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จะเห็นได้ว่าสีนี่เงามากแล้วก็ฉ่ำมากนะ ทั้งความสะอาดภายในภายนอกนะฮะ เราดูแลรักษาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ปรับสภาพให้พร้อมใช้งานเลย ทะเบียนนี้ สี่สี่เจ็ดแปด ยังว่างอยู่นะครับ พร้อมปรับสภาพนะฮะ พร้อมจองนะฮะ รับจองเลยคันนี้นะครับ ตอนนี้นะฮะ Toyota Fortuner ที่เข้ามานะครับ ทั้งหมด ห้า คันนะ ยังมีคันนี้ที่ยังว่างอยู่ แล้วก็เพิ่งหลุดจองมาอีกคันหนึ่งนะฮะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลย ใครสนใจคันนี้นะฮะ ต้องรีบโอนจองล็อกรถไว้ด่วนเลยนะครับ ถ้าคุณพลาดคุณจะไม่ทันรถสวยๆแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมรายละเอียดความสวยงามของเจ้า Fortuner คันนี้กันตามมาเลยครับผม ทะเบียนนี้นะครับ สองกไก่ดอเด็ก สี่สี่เจ็ดแปด นะฮะ Toyota Fortuner รถยอดนิยมนะฮะ ตลอดกาลเลยนะฮะ แล้วก็ การใช้งานนะฮะ การ maintenance ต่างๆ ไม่มีปัญหาจุกจิกอะไรหาง่าย เครื่องยนต์นะฮะ ระบบช่วงล่างดีนะฮะ เป็นรถที่ขับดีแล้วก็ครองใจนะฮะ มหาชนเลย นะ ชุดโคมไฟหน้าเป็นเลนโปรเจคเตอร์นะครับ ชุดโคมไฟหน้าเป็นเลนโปรเจคเตอร์ แล้วก็กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะฮะ สวยงาม ชุดโคมไฟใส นะฮะ กระจังเนี่ย กระจังหน้านะฮะ โครเมียมใสเลยนะครับผม แล้วก็ไฟสปอตไลท์นะฮะ ครบนะครับผม รายละเอียดรอบคันเดิมๆนะฮะ นี่นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ พฤษภาคม เวลาประมาณบ่าย สองโมงสี่สิบ นาที นะครับ ล้อแม็กนะฮะ เป็นแม็กเดิมๆนะฮะ จากโรงงานเลยคู่ตัวนะ ขนาดแม็กนะครับ สิบเจ็ด นิ้ว เป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมๆนะครับผม คันนี้ ไซส์ยางนะฮะ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะฮะ ตัวยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่เส้น นะฮะ ได้ยางใหม่นะฮะ ลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปเปลี่ยนยางนะครับ คันนี้รถสวยมากๆเลยนะฮะ ตัวกาบบันไดข้างนะฮะ เป็นสีดำ อันนี้เรามารีวิวกลางแจ้งให้ลูกค้าเห็นแบบสภาพเดิมๆชัดๆเลยนะฮะ หลังจากที่เราทำการปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้ว คือพร้อมใช้งานเรียบร้อยคันนี้นะครับ นี่ครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะฮะ ตัวกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถคือสีบรอนทองนะครับผม มีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวมือจับนะฮะ เป็นโครเมียม นะฮะ เป็นโครเมียมทั้งหมดเลย กระจกทุกบานนะครับ เป็นโตโยต้า โลโก้โตโยต้าทุกบานเลย ไม่มีการเปลี่ยนกระจก นะ กระจกไม่มีแตกนะครับผม เดิมๆเลย รายละเอียดรถใช้งานเดิมๆนะฮะ พร้อมใช้งานเลยนะครับผมคันนี้ ได้ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบ ทั้ง สี่ เส้น นะครับ ด้านหน้านะฮะเป็นดิสเบรกด้านหน้าตัวหลังเป็นดรัมเบรกนะครับ ตัวนี้เป็นเรื่อง สามจุดศูนย์ วี นะเป็นรุ่น สามจุดศูนย์ วี ปี สองพันสิบสาม นะฮะหรือที่เราเรียกกันติดปากว่า Fortuner หน้าแชมป์นั่นเองนะครับ ด้านท้ายก็สวยงามเดิมๆเลยคันนี้ นะฮะคันนี้ทะเบียน สี่สี่เจ็ดแปด เพิ่งจะปรับสภาพเสร็จวันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจต้องรีบเลยนะฮะสวยแบบนี้นะครับผมโอนจองล็อกรถไว้ด่วนเลย ถ้าคุณพลาดคุณจะไม่ทันนะครับผม โลโก้ต่างๆอยู่ครบเลยนะฮะ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี เป็นตัว วี เอ็น Turbo นะฮะ Turbo แปรผันนะอัตราเร่งก็ดีด้วยคันนี้นะครับ โครเมียมนะฮะตัว Fortuner ด้านท้ายนะฮะ สวยงามเดิมๆนะตัวโลโก้ก็เป็นโครเมียมนะครับผมคันนี้ก็มาพร้อมกล้องมองหลังที่ซ่อนอยู่ตรงด้านขวาป้ายทะเบียน ตรงนี้นะครับผมนี่ฮะ เป็นตัว V นะครับผมเป็นตัว V คันนี้มีระบบ วี เอส ซี เรียบร้อยนะครับผมระบบการลื่นไถล นะครับ สีสวยมากๆเลยนะฮะ สีสดสะอาดใสมากๆเลยนะฮะพอเราทำการขัดเคลือบสีให้ใหม่นะฮะทำสปาภายในและภายนอกให้ใหม่ นะแล้วก็ตัวสปอยเลอร์ด้านบนไฟเบรกดวงที่สามครบตัวหลังคานะฮะ แล้วก็ตัวราวหลังคาด้านบนนะฮะเป็นสีดำสามารถเพิ่มเติมเสริม rack หลังคาได้ ถ้าลูกค้าชอบสไตล์แบบ adventure หน่อย ก็ไปเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ตามที่ผมแจ้งเลยนะฮะกระจกนะฮะเป็นโลโก้โตโยต้าทุกบานเลยไม่มีการเปลี่ยนกระจกนะฮะกระจกเดิมๆไม่มีแตก นะครับยางใหม่สี่เส้นปี สองพันยี่สิบ แม็กแท้เดิมๆจากโรงงานนะฮะไม่มีรอยขูดไม่มีรอยเบียดฟุตบาท นะตัวด้านข้างนะไม่มีรอยเบียดไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตีลังกาแม้แต่เบียดก็ไม่มีนะครับผม คันนี้ก็มาพร้อมระบบ cruise control มาให้นะฮะตัวล็อกความเร็ว นะตัวนี้เราลอกฟิล์มเดิมออกไปนะฮะฟิล์มเดิมเราลอกออก ตอนนี้คือรถยังไม่ได้ติดฟิล์ม นะก็จะเห็นว่าใสๆเลย ถ้าลูกค้าต้องการฟิล์มขนาดไหนเดี๋ยวดูแลให้นะครับผมติดให้ฟรี นะครับผมจะเป็น หกสิบ แปดสิบ หรือ สี่สิบ หกสิบ ก็ได้นะฮะ คันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วเหลือติดฟิล์มอย่างเดียวนะฮะ และที่สำคัญคันนี้ยังโสดนะฮะวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะฮะหลังจากรีวิวนี้ไปอาจจะไม่โสดแล้วนะฮะ พอรถคันนี้ปรับสภาพให้เรียบร้อยสวยมากๆเลยนะครับ ถ้าใครสนใจต้องรีบเลยนะฮะช้าไม่ทันแน่นอน คันนี้สวยจริงๆนะฮะ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี นะสีบรอนซ์ทองปี สองพันสิบสาม ขับเคลื่อนสองล้อในราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมรายละเอียดด้านในของคันนี้กันนะฮะไปดูกันเลยครับ เอาละครับมาชมความสวยงามของเจ้า Fortuner คันนี้ด้านในกันบ้างนะฮะหลังจากที่เราปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้ว นะฮะตัวเบาะเราปรับสภาพให้เรียบร้อยนะฮะเบาะใหม่ใสกริบเลย นะฮะเบาะปรับไฟฟ้านะฮะฝั่งคนขับนะฮะภายในเป็นเบาะหนังสีครีม นะฮะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับสวยงามเลยนะฮะนี่ครับ รายละเอียดรถสวยเดิมมากๆเลยนะฮะกับราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้น่าใช้งานมากๆพวงมาลัยเป็นระบบ multifunction มี cruise control ล็อกความเร็วให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของแผงประตูด้านข้างฝั่งคนขับ นะฮะนี่ครับแผงประตูเดิมๆเลยนะฮะ กระจกขึ้นลงเป็นแบบไฟฟ้านะครับออโต้ฝั่งคนขับระบบ central lock มีให้ครบแผงประตูก็จะบุนุ่มมาให้นะฮะเป็นหนังนะเป็นหนังสลับกับตัวพลาสติกนะฮะหรูหราลงตัว นะรายละเอียดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับตัวเพจการขึ้นลงใช้งานต่างๆนะฮะดูครับริ้วรอยมีน้อยมากๆเลย นะครับริ้วรอยมีน้อยมากๆแล้วก็คันนี้นะฮะ พวงมาลัยนะครับ multifunction cruise control ครบเลยนะครับแล้วก็ระบบเกียร์นะฮะเป็นเกียร์ออโต้ นะคันนี้มาพร้อมระบบแอร์ออโต้แล้วนะฮะหน้าจอ ดี วี ดี นะฮะกล้องมองหลังและระบบนำทาง Navigator ครบเลยนะครับ ถุงลมนิรภัยนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผมคันนี้ระบบ เอ บี เอส นะฮะ นี่ครับสวยงามมากๆเลยนะฮะปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วถ้าใครสนใจคันนี้นะฮะต้องรีบเลยถ้าช้าอาจไม่ทันนะครับเพราะว่าคันนี้ปรับสภาพให้เสร็จๆใหม่ๆวันนี้เลยกับเจ้า Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี ปี สองพันสิบสาม ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ใช้งานอยู่ที่ สองแสน นะ สองแสน กว่าโล สองแสน กว่าๆนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน กว่าโลนะฮะ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน กว่าโลก็แจ้งตามตรงว่าไมล์เดิมไม่มีการก่อใหม่ นะฮะรายละเอียดรถเดิมนะฮะหัวน็อตเดิมๆสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์เลยนะฮะ มองเข้าไปนะฮะด้านซอกด้านในนะฮะแล้วทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วปรับสภาพให้เรียบร้อยนะฮะ หัวน็อตนี่เดิมสนิทเลยนะฮะใสๆกิ๊บๆเลย นี่ฮะน็อตเดิมๆใสๆเลยนะฮะไม่มีการถอดไม่มีการเปลี่ยนประตูข้างนะฮะ หน้าเดิมท้ายเดิมนะฮะภายในเดิมนะฮะ สวยน่าใช้งานนะคันนี้ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเจ้า Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี ขับเคลื่อนสองล้อเชื้อเพลิงดีเซล นะฮะเดิมๆเลยนะฮะนี่ครับ สวยงามมากๆเลยคันนี้นะฮะใครไม่จองนี่พลาดแน่นอนเลยครับตอนนี้เข้ามาห้าคันเหลือไม่กี่คันแล้วฮะเหลือประมาณสองคันแล้วนะครับติดจองไปสามคันส่งมอบไปแล้วด้วยนะครับ นี่นะครับคันนี้สวยงาม รถเดิมน่าใช้นะฮะรถเดิมน่าใช้ ห้องผู้โดยสารด้านในก็กว้างขวางนั่งสบาย นะเป็นรถที่น่าใช้งานนะฮะวิสัยทัศน์การขับขี่ก็ดีนะครับ นี่นะครับต่างจังหวัดก็ใช้งานดีเลยคันนี้นะฮะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะฮะราคาประมาณนี้นะฮะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท กับเจ้า Toyota Fortuner สีบรอนซ์ทองปี สิบสาม นะรุ่นรหัสรุ่นรหัส สามจุดศูนย์ วี นะฮะขับเคลื่อนสองล้อเชื้อเพลิงดีเซล ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะไมล์เดิมนะฮะไมล์เดิม สองแสน กว่าโลจริงแต่ว่ารถเดิมมากนะฮะพร้อมใช้งานเลยนะฮะแล้วปรับสภาพให้สวยกริบเลย นะครับผมและก็สายพาน timing นะฮะเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยคันนี้ระบบเกียร์เครื่องยนต์นะฮะเราตรวจเช็คสภาพให้เรียบร้อยนะฮะพร้อมใช้งาน นี่นะครับสวยมากๆเลยคอนโซลสวยมากนะครับเดิมๆเลยนะฮะสะอาด แล้วก็ไร้อุบัติเหตุแน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะฮะจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับคันนี้ทะเบียนนี้นะฮะ ทะเบียนนี้เลยนะครับผมจองก่อนมีสิทธิ์ก่อน นะผมเพิ่งปรับสภาพเสร็จวันนี้เลยนะฮะวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม นะฮะทำการขัดเคลือบสีให้ใหม่เรียบร้อยภายในทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะฮะแล้วเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อย นะฮะรถพร้อมส่งมอบเหลือติดฟิล์มอย่างเดียว นะฮะลูกค้าท่านใดนะอยากได้ฟิล์มขนาดไหนแจ้งได้เลยนะครับวันนี้เพียงโอนจองเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นเราติดฟิล์มให้ฟรีนะฮะแถมฟิล์มให้ฟรีด้วยนะครับฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ใครสนใจคันนี้รีบเลยนะฮะรถสวยจริงๆนะครับ สวยเดิมมากๆเลยคันนี้นะฮะ ลองเปิดฝากระโปรงท้ายหน่อยนะฮะ อันนี้โช้คดีนะฮะโช้คนิ่มเลย แล้วก็โช้คไม่มีเสียงดังนะฮะ นี่นะครับฝากระโปรงท้ายเปิดมาแล้วนะฮะจะเห็นว่าตรงนี้นะสติกเกอร์ใสๆตรงนี้เป็นสติกเกอร์ที่กันขอบยางนะยังติดมาจากศูนย์โตโยต้าเดิมๆเลยนะฮะไม่มีการถอด นะไม่มีการเก็บสีละเอียดของด้านท้ายมาแน่นอนนะรถด้านท้ายไม่มีการชนมานะครับเพราะถ้าชนมาสติกเกอร์ตรงนี้จะไม่อยู่นะครับผมแล้วก็หัวน็อตด้านท้ายนะครับฝากระโปรง เดิมๆเลยนะฮะหัวน็อตท้ายเดิมๆนะครับไม่มีการถอดตรงนี้นะฮะ ก็แสดงให้เห็นว่าคันนี้นะครับฝากระโปรงท้ายไม่มีการถอดไม่มีการเปลี่ยน นะครับผมรายละเอียดเม็ดอาร์คตะเข็บ รอยอาร์คเดิมนะฮะอาร์คสวย แม้กระทั่งแต่ตัวสติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบเลย นะภายในสวยปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเบาะที่สาม อ่าเบาะแถวที่สามก็สามารถพับเก็บได้แขวนด้านข้างถ้าเราไม่ได้ใช้งาน นะฮะระบบแอร์นะฮะเป็นแอร์ราวสามตอนนะฮะผมความเย็นก็กระจายมาถึงตอนที่สามแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวร้อน นะฮะเพดงเพดานสะอาดมากนะครับนี่ครับเพดานสะอาดนะฮะ เบาะสะอาดภายในสะอาดตรงนี้ถ้าเกิดลูกค้าได้ไปแล้วอาจจะไปติดในส่วนของพรมหนังเข้ารูปนะฮะเพื่อการดูแลรักษาที่ง่ายขึ้นสำหรับตรงนี้นะฮะหลายท่านเอาไปติดพรมหนังเพิ่มเติมเพราะว่าในส่วนของฝุ่นละอองก็จะไม่ลงไปที่พรม พรมด้านด้านล่างนะฮะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ติดมากับรถเพิ่มเติมนะฮะในส่วนของคู่ตัวมาก็จะเป็นตัวแม่แรงและถุงเครื่องมืออยู่ครบเลย นะครับผมอยู่ครบเลยรวมไปถึง ตัวล้อยางอะไหล่ด้านล่างนะครับก็อยู่ครบเหมือนกัน นะฮะ อ่านะครับคันนี้นะครับเป็นที่น่าสนใจมากๆนะครับรถสวย นะการตีเร็วรถสวยมากนะครับ Toyota Fortuner นะครับ สามจุดศูนย์ วี ปี สองพันสิบสาม ตัวขับเคลื่อนสองล้อเชื้อเพลิงดีเซล ตอนนี้ปรับสภาพให้เรียบร้อยภายในภายนอกเรียกว่าสวยกริบเลย นะคันนี้ไม่แพ้ป้ายแดงเลยทีเดียวนะสภาพใสมากแล้วก็สะอาดมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องยนต์กันสักหน่อยนะครับว่าเครื่องยนต์ตัวนี้นะฮะ กี่แรงม้าแล้วก็ขนาดเครื่องเท่าไหร่แล้วก็สภาพห้องเครื่อง นะหลังปรับสภาพเสร็จแล้วจะสวยขนาดไหนนะฮะตามมาเลยครับผม นี่นะครับรายละเอียดห้องเครื่องยนต์คันนี้นะฮะก็ต้องบอกเลยว่าปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะเครื่องใหม่สะอาดใสมากนะฮะบริเวณโซนห้องเครื่องนะฮะทำสปาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะใสมากๆเลยนะมองโดยภาพรวมคันนี้นะฮะดูนะฮะ นะรายละเอียดเครื่องน่าใช้งานมากๆเลยเครื่องใสเหมือนใหม่เลยนะครับผมตัวโค้ดต่างๆนะฮะตัวเลขคมชัด เรามาดูที่ตัวเม็ดอาร์คนะฮะนี่ครับเม็ดอาร์คคันหน้าเดิมๆเลยนะฮะหัวน็อตเดิมๆนะฮะสติกเกอร์นี่ยังอยู่นะฮะนี่สติกเกอร์ยังอยู่เลยนะฮะผม นี่ครับ คันหน้าเดิมๆนะฮะตัวเลขคมชัด เม็ดอาร์คคมชัดสวยนะจากโรงงานเลยนะฮะ นี่นะครับ สติกเกอร์นี่ครับอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะแบตเตอรี่ใช้งานได้ปกตินะครับผมและตัวเพจ นะตัวเพจดูนะครับ นี่ครับตัวเพจคมชัดนะครับผมแล้วก็ตัวดอกรีเวทเพจ นะไม่มีการถอดไม่มีการรอยงัดรอยแกะนะครับผม รายละเอียดคานหน้าเดิมๆนะฮะสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะฮะหัวน็อตนะฮะแก้มซ้ายแก้มขวาเดิม นะครับแล้วก็รายละเอียดของตัวความสะอาดของเครื่องยนต์ นะฮะสะอาดใสเดิมๆเลยนะฮะไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมเครื่องไม่มีแตกไม่มีรอยขันไม่มีรอยเปิดฝาเครื่องนะฮะสายพาน timing นะฮะเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันแปด กิโล นะฮะตัวหม้อพักต่างๆนะฮะสมบูรณ์ นะครับนี่ฮะ รายละเอียดหัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหัวน็อตเหลี่ยมคมนะครับไม่มีการถอดระบบเบรก เอ บี เอส อยู่ครบนะครับผม นี่ครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะฮะเดิมๆจากโรงงานเลยนี่ฮะ ตัวปั๊มนะโลโก้โตโยต้าหรือแม้กระทั่งตัวสติกเกอร์นะกันขอบยางอยู่ครบสมบูรณ์เลยนะมั่นใจเลยว่าคันนี้นะเป็นรถเดิมแท้แน่นอนนะฮะไม่มีการชนหนักตีลังกาพลิกคว่ำไม่มีการเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนสี นะมีเล่มพร้อมโอนนะครับผมคันนี้ชัดเจนที่มาที่ไปของรถชัดเจนนะครับทะเบียนนี้นะครับสองกไก่ดอเด็กสี่สี่เจ็ดแปด Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี ขับเคลื่อนสองล้อนะฮะเชื้อเพลิงดีเซลสีบรอนซ์ทองปี สองพันสิบสาม ในราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจคันนี้รีบเลยวันนี้ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วภาษีพรบต่อให้ฟรีนะฮะสนใจคันนี้โอนจองรถเพียง ห้าพัน บาทนะฮะเราติดฟิล์มให้ฟรีนะฮะจะเป็น หกสิบ แปดสิบ ได้นะฮะ สี่สิบ หกสิบ ก็ได้บอกมาได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะฮะสามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับหรือว่ากดลิงก์ไลน์เพิ่มเพื่อนสอบถามเพิ่มเติมได้เลยขอรายละเอียดการโอนจองได้เลยนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับรับชมก่อนใครไม่พลาดนะครับรถสวยจากทางบริษัทเพชรยนต์วันนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับสวัสดีครับ